ในหิมะมีปลา จริงดิ วิธีจับปลาก็คือเราต้องเจาะสว่านลงไปนะ เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ยเป็นรูเลยอะลึกมากเลยนะทุกคน แล้วเขาก็บอกให้ตักเศษน้ำแข็งออกด้วย เพราะว่าถ้าไม่ตักออกเนี่ยรูมันจะปิดเร็วนะเพราะอากาศหนาว เขาจะหย่อนเส้นเอ็นติดเบ็ดลงไปนะ เฮ้ยได้แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยกินเลยปลาดิบกินเลย
ของดีเฮียเก็บไว้นะครับ
เขาก็ให้เรากินนะเราก็บอกว่าไม่เป็นไรเราไม่หิว you หิวก็ you กินดีปลาที่จับได้ทั้งหมดก็จะถูกนำไปทอดเป็นเทมปุระ แต่ก่อนที่เราจะกินเทมปุระนะเขาก็บอกว่าไม่ได้ you ต้องไปออกกำลังกายก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นแล้วก็เดินกลับมาฮะเดินไปอย่างเดียวนั่งรถกลับได้ไหมจริง ๆ ที่เราเดินอยู่ไม่ใช่พื้นดินนะทุกคนเราเดินอยู่บนน้ำมันเป็นทะเลสาบที่ใหญ่แล้วก็ลึกมาก แต่ด้วยอากาศหนาวก็เลยทำให้น้องกลายเป็นน้ำแข็งเหนื่อยแล้วเนี่ยและที่เราจับปลาได้ก็เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งเฉพาะแค่ผิวๆแต่ข้างล่างมันยังเป็นน้ำอยู่เลยแก อันนี้เนี่ยต้องมากับผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ ถ้ามาเดินเองเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะ เพราะเรามีสิทธิ์ที่จะ ถ้าน้ำแข็งเป็นรูแล้วเราตกลงไปเราจะโดนน้ำพัดแล้วเราจะติดอยู่ใต้น้ำแข็งหาทางขึ้นหารูเก่าไม่เจอแก เราก็จะต้องใช้วิชาตัวเบาเดินข้ามฝั่งแม่น้ำไปนะคะ เราก็สื่อสารภาษาญี่ปุ่นไปว่า you เราจะตุเย่วัตนาเบะไอโกะหรือเปล่าอะ เขาก็ไม่เข้าใจ ไปเลยเฮ้ยนั่นอะไรอะมีน้ำซึม you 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 ไปดิ you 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 ไปดิ you ไปไปให้ดูหน่อยว้ายคือมันน่ากลัวเหมือนกันนะแก ไม่มีรอยเท้าคนเลยอะฉันอยากจะบอกว่าพี่คะพี่ไม่ต้องพาหนูมาบุกเบิกขนาดนั้นก็ได้ คือหนูเดินเป็นคนที่สองที่สามได้ไหมทำไมมันเป็นรอยเท้าพวกเรากวนแรกวะนี่รอยเท้าใครอะคะเท้าเล็กจัง
อ๋อ สุนัขจิ้งจอก
จริงปะเนี่ยอยากเห็นน้องแกนี่มันแบบรอยเท้าแบบรอยเท้าสุนัขจิ้งจอกแกน้องน่ารักมาก เราจะได้เห็นน้องไหมคะ
ก็อาจจะได้
นี่ไงนี่ไงไหนไหนคะนี่มันขี้หมา
ดูขี้หมาไปก่อนแล้วกันนะ
ไอ้หมา you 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 know what is this? I know บ้าน I เรียก Slurpee Slurpee you know สรุปว่ารอดมาได้นะคะ จากการผจญภัยครั้งนี้ก็คือไกด์มาเฉลยว่าจริงๆแล้วน้ำแข็งหนาตั้งสองฟุตรถยนต์วิ่งได้น้ำแข็งยังไม่แตกเลย เอาท่อไอ้ลุ้นอยู่ได้อ่าอ่าเอารางวัลปลาทอดเทมปุระสดไปกินเลยนะ เช็คหน้าตาซิหนูหน้าเหมือนตู้เมื่อกี้ไหมหรือหนูมาจากซุปเปอร์